ผู้เล่นอันตรายของอุซเบกิสถานกันหน่อย
ครับ
นะเบอร์ 7 นี่คือโอตาเบกชูกุรอฟ
อือฮึ
นะและอีกคนคือเบอร์ 10 ก็คือจาโรลิดดินมาชาปอฟพี่จุดมองว่าจะจัดการกับ 2 คนนี้เนี่ย เราต้องทำยังไงบ้าง มองว่าอิชิจะปรับวิธีการเล่นไหมพี่
เตอร์ต้องรับบทบาทในเรื่องของการที่จะเล่นกับเบอร์ 10มา
ก็ปักอยู่หน้าลาย
ใช่เบอร์7เดี๋ยวพี่นิวเอาเองสลับกัน
ก็คือต้องสื่อสารกันถ้าเป็นระบบเนี้ย
ใช่
จะยิงเขาได้ไหมพี่จุนถ้าพี่จุนอ่านใจอิชิออกมาเป็นทรงเนี้ยอ่ะ
พี่ว่าเกมมันสวิงใครยิงนำก่อนอ่ะจะแพ้จุดโทษ
เฮ้ย
นะมาที่ผู้เล่นอันตรายของอุซเบกิสถานกันหน่อย
ครับ
เมื่อสักครู่พี่จุนพูดไปแล้วก็คือมีหมายเลข 7 กับเบอร์ 10
อืม
ใช่
นะเบอร์ 7 นี่คือโอตาเบกชูกุรอฟ
อือฮึ
นะและอีกคนคือเบอร์ 10 ก็คือจาโรลิดดินมาชาปอฟอันนี้ไม่นับอีกอร์เซเกเยฟที่เจ็บปิด
อืม
เจ็บ
เทอมยาวไปแล้ว
จริงอีกอร์เป็นตัวสำรองด้วยนะ
ครับ เป็นตัวเปลี่ยน
ทีมชุดเนี้ยเป็นตัวเปลี่ยน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ซึ่ง 2 คนนี้ต้องเป็นตัวรุกสำคัญเลยของทีม รอบแรกก็ทำไปคนละ1แอสซิสต์แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากพี่จุนมองว่าจะจัดการกับ
ครับ อือฮึ
2 คนนี้เนี่ย เราต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ลง detail ให้เรานิดนึงเพราะว่า 2 คนนี้พี่จุนน่าจะดูมาแล้ว
อืม
ครับ คือเรากำลังเจอ playmaker ที่เล่นได้บุคลิกในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นทั้งตัว target man
อ่า
แล้วตัวเก็บบอลกับตัวที่ individual เทคนิคเป็นตัวนะตรงนี้สำคัญว่าเราเห็นว่าวีระเทพทำผลงานได้ดี
อ่ะ จ้ะ
อืม
เรามีเห็นนิวพีระดล
อ่า
ทำในเรื่องของการป้องกัน1ต่อ1 challenge ได้
อืม
เนี่ยสองคนนี้จะมีบทบาทกับตรงนี้เยอะขึ้นนะแล้วถ้าเกิดเราเติมอีกคนนึงถ้าได้ตังค์หรือเราจะเลือกที่จะเล่นเป็น playmaker เพื่อไปสู้เขา
อืม
อืม
ก็ได้จุดหนึ่งที่บอกว่าเราทำไมเราเล่น 4-2-3-1 เพราะเราต้องการกลางคู่ที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของเกมรับปิดหน้าลายที่ดี
อืม ก็คือช่วยเกมรับ
อืม
ใช่
ด้วย
เราโอเคกฤษดาเองอาจจะไม่เหมาะกับเกมนี้เพราะว่าด้วยอาการบาดเจ็บจากเกมต่อมา
อืม
อ่า
ความสมบูรณ์ก็ยังไม่ร้อยแต่ว่าพี่ก็มองว่า2คนนี้ลงตัวแล้ววีระเทพเองกับนิวพีระ
จ้ะ
อืม
ดลเนี่ย
อืม
ถ้าสองใช่แต่จะให้ใครเข้าคู่ใคร
ช่วยกัน
อืม
ในกรณีที่บอล กำลังอย่าลืมว่านิวเคลื่อนตัวในเกมรุกเยอะกว่าเตอร์ต้องรับบทบาทในเรื่องของการที่จะเล่นกับเบอร์
อืม
ก็ปักอยู่หน้าลาย
10มา ใช่ตรงนี้ความรับผิดชอบมันจะต้องเหมือนที่พี่บอกเฮ้ย
อืม
เมื่อไหร่เจอเกมสถานการณ์ challenge 1ต่อ1เอานะบอลเอา
อืม
อืม
มาสยอบนะ
อ่า
ตรงนี้เอาไปเลยเอาเบอร์10ไป
มาชาป๊อป
โทษทีแล้วเบอร์7เดี๋ยวพี่นิวเอาเองสลับกัน
ก็คือต้องสื่อสารกัน
ใช่ตรงนี้สำคัญ
ต้องสื่อสารกัน
ข้อมูลจะต้องรู้แล้วว่าไอ้สองคนนี้กำลังเจอ playmaker นะ
อ้าวทีนี้เราไปดู head to head กันหน่อย
ครับ
ที่เราเจออุซเบกิสถานนะจ๊ะไล่กันไปแบบนี้นะคือถ้านับจริงๆเนี่ยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเมื่อปี 2003 เราแพ้อุซเบย์
โอ้โห อ่า
0-3 นะแล้วก็ขยับมารอบคัดเลือก อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนั้นน่าจะปี 03 เหมือนกัน เราถล่มอุซเบย์ไป
อืม
4-1 แล้วก็ไล่มาเกมอุ่นเครื่องชนะ 3-2 เมื่อปี 2007 นะขยับมาปี 2017 อุ่นเครื่องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราแพ้เขา 0-2 แล้วก็ล่าสุดเลย รอบคัดเลือกเอเชียนคัพเนี่ยเราก็แพ้เขา 0-2
อืม
เท่ากับว่า 2 นัดหลังสุดเราแพ้เขา 2 เกมติดแล้วก็เสีย 4 ประตูโดยที่ยิงประตูไม่ได้เลย
และเท่ากับว่าเราก็ไม่เคย <coughs> ไม่เคยเจอกับเขาในรายการนี้เลยไหม
รายการหลักไม่เคยเจอเจอแต่รอบคัดเลือก
เนาะไม่เคยเจอรอบคัดเลือกโอเค
ครับ
เจอแต่รอบคัดเลือกนะอ่ะก็ถามพี่จุนนี้ว่าตอนสมัยเป็นผู้เล่นพี่จุนเคยเจออุซเบย์ไหมพี่
คือตอนนั้นไปเตะสี่เส้าที่จีนนะ
จ้ะ
อืม
แล้วก็ได้เล่นมีจีนมีอุซเบย์มีไทย
เล่นไปร้องไห้ไปนะสี่เศร้าหรือไง
มันเสียใจเสียใจด้วยมัน
โอ้ย มันไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ๋อ
เสียใจ
ไม่ใช่สีเท่า
โทษทีโทษ
เกมแรกน่าจะจำได้
อย่างนั้นมันคือเอาสี่ทีมมาแข่งกัน
แพ้จีนมั้ง3-1เทิดยิงนะ
อ่า
แล้วเจออุซเบย์ปีนั้นน่าจะชนะนะเพราะว่ามันน่าชิงที่3มั้ง
อ่า อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
เดี๋ยวข้อมูลไม่ตรงแต่ว่าพี่อะจำได้ว่าเล่นกับเขาอะคือแต่ก่อนเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นทีมรัสเซียที่แบบว่า
<laughs> อ่า
ที่แตกมาเป็น
รัสเซียที่แบบว่า
อ่า
โซเวียตที่แตกออกมา
อ่าโอเค
ไม่ได้แบบแข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้มีคลาสเทคนิค
อ่า
เหมือนญี่ปุ่นเรากลัวแค่2ทีมไอ้3ทีมอะอิหร่านเกาหลีญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่า
อ่า
ตอนนั้นเราไม่กลัวหรอกแล้วยิ่งในไอ้นั่นเราไม่ค่อยเจอสมัย
ใช่ใช่
อืม
ก่อนถ้าเจอจริงๆพี่เจอปาตากอ
อืม ปัตตกอคือ
คือทีม
ทีมสโมสรในอุซเบย์
อ๋อ
อ๋อโอเค
ปาตากอ
ทีมที่ปาตากอ
อ่า
โอเค
ทีมเนี้ยดีสุดและแข็งแรงแล้วสไตล์ที่แบบโอ้โหยุโรป
ปัจจุบันมันชื่อบุญยอดกออะไรป่ะอันนี้ป่ะทีมนี้ป่ะ
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
เออมันทีมในลีกอุซเบย์ไง
เป็น
เออ
ใช่ใช่แล้วเราไปเตะเขาเรารู้สึกว่าโอ้โหกว่าจะพลิกไปเสมอเขาใน AFC
จ้ะ
เราจำได้บรรยากาศโอ้โหมันเหมือนว่ารัสเซียเลยอะอึมครึมแบบโอ้โห
ตึงเปี้ย อึมครึมอึมครึม
แล้วแฟนบอลเนี่ยโอ้โหดุดันเราไปเสมอเขา
อืม
อืม
1-1แล้วเราเข้าชิงปีนั้นอะจำได้ว่าตอนนั้นไปเล่นเทโล
อืม เคยเจอนะในยุคนั้นแต่ข้อมูลอาจจะไม่เหมือนยุคนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่แตกต่างเยอะ
นะ เอาทีนี้มาถามพี่จุนในเรื่องของไทยกันบ้างแล้วกันตะกี้เราคุยอุซเบย์ไปเยอะแล้ว
ครับ
ทีนี้เจาะไทยเลยพี่จุนมองว่าอิชิจะปรับวิธีการเล่นไหมพี่
มันดีอยู่แล้ว แต่ไปใส่ detail ในเรื่องของความผิดพลาดจากการที่เราป้องกันที่ดีเราไปเสียบอลจังหวะที่เรากำลังสร้างเกมการขาดเกินของการรับส่งบอลเนี่ยมันส่งผลกระทบกับจังหวะที่เราจะเอาเขาเรียกว่าเมื่อไหร่เราทำงานหนักกับเกมป้องกันเราต้องมีทำงานหนักกับเกมที่รุกที่มีคุณภาพ
อืม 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 อ
แต่เราไป
ืม
ลอยต่ออย่างนี้มันสำคัญไง
เข้าใจเข้าใจ
มันก็เลยพี่มองว่าจะปรับก็คงปรับในเรื่องของการรับส่งบอลความผิดพลาดในการเสียบอลกลางทาง
เพราะเหมือนล่าสุดดูใน Facebook หรือในบทสัมภาษณ์ของเจริญศักดิ์วงกรมั้ง
อืม
ครับ
อิชิสั่งให้ทีมซ้อมแปรบอล
อืม
เป็นกลุ่ม
อืม
แปรบอลพี่จุนซึ่งแบบคนก็สงสัยแปรทำไมเล่นระดับติดทีมชาติมานั่งแปรบอลในพี่จุนเสริมตรงนี้หน่อยว่าทำไมก็ถึงซ้อมแปรบอลกันระยะสั้นระยะใกล้ให้กันใกล้ๆเนี่ย
อืม ใช่ใช่คือเมื่อไหร่มันความคุ้นเคยอ่ะมันจะเหมือนว่าเดี๋ยวนี้เราสังเกตว่านักฟุตบอลชุดนี้หรือว่าหลายๆคนนักฟุตบอลที่เป็นระดับอาชีพอ่ะแปบอลเขาไม่มองบอลแล้วแหละ
อืม ใช่
ใช่แล้วก็แต่สภาพสนามมันก็เห็นนะมันเอื้อด้วยไงแต่ถ้า
ใช่
อ่า
เรามาแปรบอลสนามที่มันไม่ดีมันก็ต้องมองบอล
ถูกถูก
ถ้าบ้านเราเนี่ยไม่มองบอลโอกาสเข่าหลุดมีสูง
เยอะๆใช่
แปลแล้วบอลไปไหนไม่รู้บอลข้ามขาไปแล้ว
เรากำลังแปรบอลกับเพื่อนร่วมทีมโดยที่ไม่มีคู่ต่อสู้
ใช้ความคุ้นชิน
ใช่ใช้ความคุ้นเคยกันด้วยเนี่ยแต่พอมีคู่ต่อสู้เข้ามา
อืม
speed ความเร็ว
อืม
มีคู่ต่อสู้เข้ามาจะจ่ายบอลเท้าไหนหรือคู่ต่อสู้ปิดทิศทางไหนมันก็ต้องเป็นความทำงานเข้าใจกันแล้วก็การให้สัญญาณการสื่อสารกันเฮ้ยจังหวะนี้การเคลื่อนตัวไอ้เช็คยังไม่ทันขยับเลยให้บอลแล้วไอ้เช็คคลายบอลเร็วโดยที่แบ็คยังไม่ overlap จำภาพ
อืม อืม อ่า
ฮะ
หนึ่งได้ป่ะที่มิกุซันจะยังไม่
อ่าอ่า
overlap มาเลย
อ่า
ใช่
แต่เช็คคลายบอลแล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์แหละพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยตอนเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เราขาดคือแค่แต่แดนนี้แค่นั้นเองแต่ชุดที่2อ่ะทำไมที่เล่นกับซาอุเฮ้ยดูมันทำไมเข้าใจกันง่ายจังวะ
ให้ไปแล้วอืม อืม เออใช่
ดูมันเคลื่อนกันปุ๊บออกข้างปุ๊บเปิด early cross
ทั้งที่ เป็นสำรองทั้งชุดนะอ่า
มันก็เลยส่งผลว่าแสดงว่าการทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยมันก็จะส่งผลว่าเดี๋ยวไปใช้ในสนามได้ไอ้นี่เล่นด้วยกันนี้
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะทีนี้ดูถึงเกมรุกที่เราอวยเขาไปแล้วอุซเบย์ว่าเขาไวเขาคมเขาคล่อง ดูเกมรับเขาหน่อยถ้าเราจะเจาะเขาพี่จุน รายละเอียดตรงไหนที่แบบ ฝากไว้ให้แฟนๆได้ไปดูพรุ่งนี้ว่าเอ้ยเจาะตรงนี้ในมุมโค้ช
พี่มองว่าคู่เซนเตอร์เขามีปัญหา
อ่า
นะคู่เซนเตอร์เขาไม่ได้แบบเป็นทำไมเขาถึงยืนหลังสามบ้าง
อืม
อ่า
เพราะเขาก็ไม่เชื่อใจคู่เซนเตอร์ที่2คนทำงาน
ก็เติมไปอีกคนนึง
ใช่เมื่อไหร่เขาเจอทีมที่มี
อืม
target man ที่แน่นอนเขาก็อ่านแหละเจออาร์มเฮ้ยอาร์มแม่งปล่อยไม่ได้นะเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเขาส่งไอ้เจ้าไอ้หน้าอีกคนหนึ่งของเราอะ ไอ้ที่หม่งเข้าไอ้ชื่ออะไร
อืม
ต้น
ต้นธีรศักดิ์เผยพิมายลง
อืม
ก็อีกสไตล์หนึ่งเขากำลังรับมือกับหน้า2คนแล้วเขาอ่านเราไม่ออกเฮ้ยอีฉีจะใช้ใครวะ
อืม
จะยืนคู่นี้ดีไหมถ้าอ่าน
อืม
สไตล์อาร์มหรืออ่านเจ้า ต้นเองเอาใครนี่แหละมันก็เป็นจุดหนึ่งที่พี่บอกเขาก็ต้องคิดแล้วเขาต้องทำการบ้านเผื่อ
อืม
แต่พี่ก็บอกว่าคู่เซนเตอร์เขามีปัญหาจริงในการสอดซ้อนเขาเลยอาศัยจำนวนคนที่ยืนลาย5คนไว้ก่อนเนี่ยคู่เซนเตอร์1แล้วก็ด้วยธรรมชาติแบ็คขวาเขาเป็นสไตล์แบ็คธรรมชาติที่ไม่ได้เล่นเกมรุก
อืม อืม อ่า
มันก็เลยเป็น
ก็คือปัก
ใช่มันก็เลยทำให้ตรงนั้นมีพื้นที่ในการเล่นแล้ววิงซ้ายเราเก่งมีอุ้มอย่างเงี้ยนะถ้าใช้อุ้มกำลัง
ยืนปัก อืม
firm ร่างกายได้
อ่า
พักเต็มเต็ม
ทุกอย่างพร้อมหมด
แต่ก็เราสิ่งหนึ่งที่อยากเห็นก็คือถ้าปรับตรงบดินไหม จะหาคนอีกสไตล์หนึ่ง
อืม
ผมบอกเลย
เอาเช็คมายืน
บดินทร์ปรับ
นะรู้เลย
ผมรายชื่อตะลับแก๊ปมาแล้วผมอะ
เอาเหรอของคุณนะ
รายชื่อตะลับแก๊ปผมก็บอกให้
อ๋อตลับแก๊ปอะนะ
พรุ่งนี้เปลี่ยน3ตำแหน่ง
อ่า
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ไม่กล้าเล่นกับแฟนกับมันแหละกลัวแล้วล่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวพี่จุดลงกระดานแล้วเดี๋ยวดูได้ว่า ไอ้บอลมันจะว่าไง
กูรู้ตำแหน่งเดียวแต่ที่เหลืออีก2กูไม่รู้
<laughs> กูไม่รู้
พี่
เขารู้แค่นี้รู้
ว่าพี่ยังเชื่อว่าไอ้ชุดที่2อ่ะมันมีเสน่ห์อยู่เว้ย
อ่ะ ผมถามนี้ว่าถ้าเปลี่ยนถ้าพี่จุนจะเปลี่ยน1กับ2ชุดผสมกัน
อ่า อืม
ทีมชุดพี่จุนชุดไหน อยากลองดูพรุ่งนี้
เออ
ประตูพี่ว่าไหม
คำใหม่เหมือนเดิม
อ่ะ ปฏิวัติ
ขวามิกุสันกลับมาแล้ว
คำใหม่ โอเค
อ่า
คู่เอเลียสกับพรรษาโย่ง
อ่า
ลงตัวแล้วซ้ายอุ้มชัดเจน
โอเค ชัดเจนอ่ะเท่ากับว่า5แนวรับเนี่ยคือชุดหลัก
อ่า เหมือนเดิม ชุดแรก
ใช่
ชุดหลักโอเค
พี่ยังเชื่อว่าตรงเนี้ยอาจจะเห็นพีรดลน่ะ มาเล่นเป็นตัวเหมือนตอนอยู่บุรีรัมย์
หู โอเค
อ่
ผ
<laughs> ะพี่มีไอเดีย
ม get แล้ว ผม get แล้วผม get แล้ว
พี่มีไอเดียอย่างหนึ่งแล้วพี่มองว่าจะเอาเช็คอะไปอยู่ทางซ้าย
อ่า
โอเค
อ่า
แล้วก็ไอ้แบงค์ทางขวา
โอเค
อ่า
ไอ้เตอร์เนี่ยนะกับตังเนี่ยจะมีบทบาทเยอะ
เตอร์ตัง
อ๋
ใช่เพราะพูดใน
ขึ้น
อ
กฤษฎากาแมนไม่มีชื่อ
อืม
เจ็บ
เออไม่มีชื่อเลย
เนี่ยพี่ก็มองว่าตรงนี้อาจจะเห็นเนี่ยการที่โอเคต่อยอดว่าโอเคเอาตังมาเล่นตรงนี้ได้
โห
นะแล้วก็ต่อยอด
เท่ากับว่าเท่ากับว่า4ตัวบนเนี่ยบุรีรัมย์
อ่า
connection หมดเลยนะ
ใช่
อดีต2 ปัจจุบัน 2
อดีตและปัจจุบัน
อืม
แต่เขาเคยเล่นด้วยกัน4
อืม
อืม
คนเนี้ย ถูกไหม
มันก็เลยมันก็ทำให้ squad ทีมมันก็ยังไม่ได้แบบนั้นมากแต่มันได้
โอเค
create ในเรื่องของเกมด้านข้างได้
แล้วอีกจุดที่มาที่พี่จุนพูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่าเช็คอยู่ตรงกลางเนี่ยเจอลุมกินโต๊ะ
ใช่
อืม
พอออกมาเล่นทางกว้างอาจจะมีพื้นที่เล่น
ไม่เออ
ใช่อืมอืม
มากขึ้น
โอเคโอเค
แล้วก็อาจจะถนัดถนีมากขึ้น
อืม
อืม
เพราะนั้นพี่จุนมองว่าเปลี่ยนตังสารัตนะ
อืม
เซตนี้ได้เซตนี้ได้
แทน บดินแทนบดินถูกไหมแล้ว
อืม
อืม
ขยับเช็คไปซ้ายดันนิวฉ่ำไปเล่นเป็นหน้าต่ำ
อืม
ครับ
แล้วก็ให้ตังคู่กับเตอร์
อืม
อ่ะแล้วคุณอ่ะที่คุณบอกว่าเปลี่ยน3ตำแหน่งอ่ะ
กูก็รู้มาแค่นั้นแหละ
โถกูนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้คุณว่าไงคุณว่าไงอ่ะมีใครอีก
คือเนี่ยตอนแรกที่พอรู้มารู้ว่าบดินทร์เนี่ยก็คงจะต้องโดน drop
อืม
เพราะพอพี่จุนพูดอย่างเงี้ยพยายามจะคิดว่าบดินทร์โดน drop มันจะ drop ยังไงวะอ๋อเรามีเช็ค
อืม
อืม
พอพี่จุนพูดปุ๊บมันเห็นภาพเลยว่าเออพอเช็คโดนตรงนี้เยอะ
โยก
ขยับออกมานี่
อืม
และให้นิวฉ่ำที่มันมีความคล่องตัว
แล้วก็ความฟิต
เคลื่อนที่ตลอดไปมาไปมาแล้วก็ตังเองก็เล่นตัวบนได้สลับ
อืม
สลับกันได้
กันได้เอออันเนี้ย
ความยืดหยุ่นในเกมมันมี
เห็นภาพ
ครับ
เห็นภาพเลยผมว่า
อืม
ก็เป็นเซตนี้แหละ
ครับ
เออ
ไปด้วยกันอ่ะได้แหกด้วยกัน
แต่ผมรู้ว่าทางฝั่งซ้ายแน่ๆหนึ่งคน
เออ
อืม
อืม
แต่อีกสองคนไม่รู้
เอออ่ะ
แล้วแต่ผมว่าเนี่ยผมว่าเซตนี้แหละ
สวยสวย
แต่ถ้าในมุมพี่จุนเนี่ย
เนาะ เซตนี้แหละ
ถ้าเป็นเซตนี้จริงๆเนี่ยแฟนๆก็พิมพ์มาบอกว่าเออเอาให้เหมือนที่พี่จุนว่าก็ดีนะเนี่ยบอกว่าตอนนี้นิวฉับเล่นตัวบนได้อยากให้เกมรุกมันเฉียบกว่านี้
เออ จริงนิวฉ่ำตังตัวบนได้หมดเลยนะเพราะ
ใช่ใช่
อืมอืม
จูบุรีรัมย์นิวฉ่ำก็เล่นตรงนี้อยู่บีจี
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ตังก็เล่นตรงนี้
ใช่มันหมุน
ใช่
เออ
ได้ใช่
ใช่ก็หมุนได้สลับไปแต่ว่าอาจารย์เตอร์เนี่ยปักแน่
ไม่หรอกแล้วอีกอย่างหนึ่ง ใช่แล้วอีกอย่างมันมีวินัยเกมรับที่เรากำลังเจอคู่ playmaker
อ่
อ่า
ก็อย่าให้เป็น 2 ต่อ
า
1เราก็มีตัวหนึ่งที่เป็นตัวหนึ่งที่คอยตัดตรงนี้เราจะไม่เสียพื้นที่ในการเสียเปรียบตรงนี้
ตัวฟรีไว้ โอเค
อ่าก็นะ
อ่ะทีนี้ไปดูว่าจำนวนทีมที่เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยไทยเราเป็นชาติที่ยิงประตูได้น้อยที่สุด 2 ประตูเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็ยิงจากนัดแรก
ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยิงเลย คิดว่าถ้าเกิดปรับอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นระบบเนี้ย จะยิงเขาได้ไหมพี่จุนถ้าพี่จุนอ่านใจฉีออกมาเป็นทรงเนี้ยอ่ะ
ยิงได้ไหมพี่ว่าเกมมันเปิด พี่ว่าเกมมันสวิง
อ๋อเกมจะไม่
ไม่แต่
เกมเนี้ย
อึดอัดนะจะไม่อึดอัดก็คือต่างคนต่างเล่นในวิธีของตัวเองไป
จะไม่อึดอัด พี่เชื่อว่าบอลรอบ16ทีมเป็นเหมือนอินโดแหละถ้าจำดีๆนะอินโดที่เสียประตูในครึ่งแรก2ลูกอะ
อ่าสู้
อินโดเปิดเกมนะ
อืมสู้สู้
อ่าใช่ใช่
ถ้าไม่เสียลูกแรกที่จะงอยเข้าอ่ะโดนฉลับเสาแรกเข้าประตูผิดพลาดเออ
อ่า อ่า ฉลับฉลับ
<laughs> พี่เรียกไอ้ลูกแบบแม่งตายน้ำตื้นอ่ะ
อ่า
แต่โดยอินโดเนี่ยเปิดเกมขยับลายสู้
อืม
อืม
แล้วเราอ่ะเป็นเกมถ้าเราได้ก่อนอ่ะ
อืม
มันจะเป็นเกมโมเมนตัมที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วเนี่ยในสถานการณ์ที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยอย่าลืมนะ squad ทีมเราได้พักจำนวนผู้เล่นได้มากกว่าเขา
อ่า
match fit เราดีกว่าเขา
ถูก
ความโหลดเราน้อยกว่าเขา
อืม
อืม
แต่ detail ที่เมื่อไหร่มีบอลแล้วเราอย่าเสียบอลเพื่อเป็นเกมรับเยอะเราจะเห็นการครองบอลในแดนเราหรือในกลางสนามในโซน2เยอะขึ้น
อืม
อืม
พี่เชื่อว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้
อืม
ในการอ่านว่าคู่ต่อสู้เขามองว่าเดี๋ยวไทยก็รับต่ำเหมือนเล่นกับโอมานเล่นกับซาอุก็คิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวจะมาขึงแต่
จ้า อ่าอ่า อืม
อืม
พอมันขึงแล้วมันจนเราแกะบอลได้เราได้เปรียบ
ทีนี้มึงก็เจอกูเหมือนกันแหละ
ใช่ใช่ใช่พี่มองเหตุการณ์ได้เป็นอย่างนั้น
เออ อ่ะโอเค อ่ะฟันธงลงสกอร์กันหน่อยคุณบอลขอบสนามเชิญ
ครับ ผมก็ยังเชื่อว่า เราจะยื้อได้นะ ผมมีความรู้สึกว่าเรารู้จักวิธีการเล่นเยอะขึ้นแล้วอะ
อืม
โอเคตอนแรกในบอลเอเชียเรายังหวั่นๆอยู่พี่จุนแต่
อืมใช่
อืม
พอเราเห็นภาพ3เกมเรารู้ว่าเฮ้ย
เรามาถูก
มึงสู้ได้
ใช่
อืม
ผมมั่นใจว่าเกมนี้อิชิคงเลือกซื้อและยื้อเวลา
อ่า
อืมอ๋อ
อย่าลืมว่าเราฟิตกว่า
ใช่ใช่ ใช่
เราได้พักมาเต็มๆมากกว่า
ตัวเลือกเรามากกว่าด้วยเวลาเปลี่ยน
อืม
ใช่
เกม
อืม
ก็เลยมองว่าเกมนี้อาจจะหยุดที่เสมอ
อ่
อ่า
แต่มีสกอร์ไหมผมจะมั่นใจว่าเราจะกลับมายิงได้นะ
า อ่ะ
โอเค 1-1 ไปแล้วต่อเวลาจุดโทษเราชนะ
อ่ะโอ้โห
เขา1-1พี่จุดว่าไง
พี่หักมุมกว่านี้
อ่า
บอก พี่ว่าเกมเนี้ยไทยใครยิงนำก่อนอ่ะจะแพ้จุดโทษ
อ่า
เฮ้ย
อ่า ใช้คำนี้เลยนะ
เอ๊ะ แปลกๆเว้ยใครยิงนำก่อนจะแพ้จุดโทษแปลว่าโมเมนตัม
ก็เอาโอเค ก็คือเสมอเหมือนกันเสมอเหมือนกัน
เสมอ 1-1
โมเมนตัมจะเหวี่ยงมาฝั่งคนที่ตามตีเสมอว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ พี่มองว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าพี่แม้กระทั่งต่อเวลา
อืม
พี่ยังมองว่าโอกาสอ่ะพี่เชื่อว่าทีมชาติไทยซ้อมจุดโทษแน่
อ่ะสมมตินี่ถาม
เออเออเออ
สมมตินะพี่ตอน ต่อเวลาพิเศษมันจะสามารถเปลี่ยน
อืม
อืม
ตัวเพิ่มได้อีกหนึ่งคน
เป็นคนที่ 6ได้ถูกครับเป็นคนที่6
อ่า
พี่จุนจะเลือกสมมติการเลือกเปลี่ยนตัวสุดท้ายสลานนท์
อืม
กับปฏิวัติเพราะอย่าลืมว่าสลานนท์มีเปอร์เซ็นต์การเซฟจุดโทษ
เออ
ถูก
ที่ดีกว่าตั้งแต่อยู่เชียงรายแล้ว
นั่นน่ะดิน่าสนใจนะอันเนี้ย
ใช่ ถูก
เออน่าสนใจนะ
มีโอกาสเปลี่ยนไหมพี่
ทำ
แต่
แต่
เป็นเล่นไปนะ
ถามพี่ มัน
ถ้าเปลี่ยนมัน
ไม่ได้
เนาะ
มันทำลายความรู้สึกของการทำงานหนัก
จริง
คือต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ไม่เคยมี
อ่ะ
มี
ในฟุตบอลโลก
ถูก
2014 หลุยส์ฟานกัลเปลี่ยนผู้รักษาประตู
อืม
เป็นทีมครู
อืม
แทนที่เยสเปอร์ซิลิเซนอะไรว่าไปทีมชาติฮอลแลนด์แล้วลงไปเซฟจุดโทษพาฮอลแลนด์ชนะ
อืม
อืม
แต่นักข่าวก็ถามใหญ่เลยโอ้โหทำแบบนี้ไม่ไว้หน้าผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างนั้นอย่างนี้
คนที่ทำงานหนักอยู่ใน90 นาทีมาก่อน
ฟานกัลบอกไม่ต้องยุ่งผมคุยกันแล้ว
เออใช่
อ่ะ ถูก
ฟานกัลบอกแบบนี้เลยบอกไม่ต้องมายุ่งผมคุยกันแล้วว่าประตูคนไหนเล่นอะไรคนไหนเหนียวตรงไหนผมรู้ลูกทีมผมดี
เนาะ เออ
อืม
และตอนเปลี่ยนประตูถ้าจะเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนมันต้องเป็นการเปลี่ยนแบบวิท้ายๆของเกมอ่ะ
ก็คือเอาง่ายสมมติถ้าเกิดยกป้ายทดเจ็บมาเนี่ยคุณเช็คเลยว่าตอนนี้เดินไปเท่าไหร่แล้ว
เออแล้วเรา
แบบดูกรรมการพอการมองนาฬิกาปั๊บมึงต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลย
ต้องครองบอลเพื่อเตะออกเพื่อเปลี่ยนเกมเออ
ใช่ ใช่ ให้ลูกตาย เออ
อันเนี้ยมันเป็นแผนอีกแผนที่น่าสนใจ
อ่ะนี่คือทั้งคู่มองว่าไทยเราจะไม่แพ้นะ
เสมอ เสมอ
ไม่แพ้
จะไม่แพ้นะ
เสมอ
แล้วก็เชื่อว่าจะชนะจุดโทษ
โอเคของเจ๊เนี่ย ถ้าส่วนตัวเนี่ยเกมกับซาอุ ฟันไว้อีกแบบหนึ่งแต่ไปเจอซาอุการละครเข้า แล้วก็ต้องชื่นชมว่า
เฮ้ยแต่ซาอุก็เอานะ
ไม่ต้องชื่นชมว่าไทยเราเล่นดีด้วยต้องชมแบบนี้แต่ว่าซาอุวันนั้นอะ
เออ
ถ้าเราดูยิงมันก็ไม่ร้อย
แต่มันก็ไม่แต่
มันก็มี
เขาไม่เสี่ยง
มัน
มันมีดึงอยู่ประมาณ
ใช้คำว่า
เออ
นึง
เขาไม่เสี่ยงกับเราจังหวะ 50-50เขาไม่เสี่ยง
ใช่ใช้คำนี้แล้วกัน ทีนี้ถ้าส่วนตัวเจว่า ก่อนหน้านี้อาจจะมองไทยประเมินไทยต่ำไปนิดนึง
ถูกใช้คำนี้ได้เจ๊
เจ๊ประเมินไทยต่ำไปนิดนึง
ฉันก็ประเมินตาม
เพราะว่าเราเชื่อว่าโอ้เจอโอมานอาจโดนสูงเจอซาอุไม่รอดสุดท้ายรอดทั้งคู่
อืม อืม
อืม
ไม่เสียประตูด้วย
ครับ
เกมนี้เจออุซเบย์ถ้าต่อยอดโมเมนตัมตรงนั้นความมั่นใจ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
วิธีการทุกอย่าง
อืมใช่
ไปแบบที่พี่จุนว่าแต่เสริม
อืม
detail นะติดเขี้ยวเล็บเพิ่มเรามีโอกาสชนะอุซเบย์ได้
อืม อืม อืม
ในเกมเลยไม่ต้องไปลุ้นจุดโทษให้เสียเวลาแต่เชื่อว่าโอกาสที่จะชนะมันออกแบบ 1-0 อะไรแบบเนี้ย
มันไม่ห่าง
ไม่ห่างแน่คือเบียดอะ เบียดแบบหายใจรดต้นคอกันเลยอะแต่เชื่อว่าเราดีพอที่มีโอกาสชนะอุซเบกิสถานได้อะ
อืม ครับ
ตามนี้